สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ ตัวที่เป็น 5 ที่นั่งรถ SUV นะคะ ขนาดกลางนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นตัว Mazda CX-5 ตัวนี้จะเป็นปี 17 นะคะ ผลิต 17 จดทะเบียน 18 นะคะ ตัวรถสีดำเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวรถนะคะ รายละเอียดตัวรถตอนนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ที่ติดตั้งมาจากศูนย์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกข้างล่าง เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์นี้ให้นะคะข้างหน้านะคะ2จุด ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นออกแบบจาก Mazda เลยนะคะ ข้อมูลเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนเพิ่มเติมอีกนิดนึง ตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถ SUV นะคะ ที่ใช้ต่างจังหวัดดีในเมืองก็ดีนะคะ แล้วก็ตัวล้อนะคะล้อแม็กอันนี้ก็คือติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวหน้ายางกันก่อน ตัวยางกู๊ดเยียร์นะคะ ปียางนะคะ 25 สัปดาห์ที่ 25 นะคะ ปียางที่ 21 ดอกยางเต็มๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็รายละเอียดตอนนี้นะคะ ตัวรถนะคะ จะบอกว่ารถเจ้าของคนเดียวด้วยนะคะ ซื้อป้ายแดงมาเลยนะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อน ตัวรถนะคะภายในนะคะ ภายในนะคะจะเป็นใบภายในเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น S นะคะ รุ่น S แล้วก็ตัว Airbag นะคะ Airbag ก็จะมี Airbag คู่หน้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงที่ติดตั้งมาจากโรงงานสามารถรับโทรศัพท์ในรถได้นะคะ แล้วก็เนนะคะ มีเนให้ด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็รายละเอียดก็ตัวนี้ก็ รับโทรศัพท์มีเนแล้วก็ตั้งค่านะคะ ฟังเพลงในรถได้แอร์นะคะ ตัวแอร์สามารถปรับนะคะ ปรับซ้ายขวาได้นะคะ ของแอร์ตัวรถนะคะ ไฟในเก๋งติดทุกมุมนะ แล้วก็รายละเอียดตัวรถตอนนี้นะคะ ข้อมูลนะคะ เลขไมล์ไม่ได้เยอะด้วย เลขไมล์อยู่ที่130,000เจ้าของคนเดียวเลยนะคะ เข้าศูนย์ตามระยะเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันก่อนนะคะ ข้างหลังตัวรถนะคะ ข้างหลังตัวรถ ของ CX-3 นี่ก็คือจะนั่งสบายนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถก็ไม่ได้ติดเพดานนะคะ รายละเอียดตอนนี้นะคะ ข้อมูลภายในสะอาด รถไม่ติดโทรมเลยดูข้างหลังก่อน ตัวนี้ยังไม่ minor change นะคะ ตัวรถฝาท้ายยังไม่ไฟฟ้านะคะ ก็จะเขียนเลย CX5 นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดข้างหลังอยู่ 4 จุด นะคะ ฝาท้ายยังไม่ไฟฟ้านะ รถหน้าหลังเดิมได้สภาพนะคะ ใส่ของได้เยอะนะ สมรรถนะข้างหลังนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ ได้หลายใบเลย แล้วก็ตัวท้ายนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ตัวรถเลยนะคะ รถสวยเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะ ห้องเครื่องเดี๋ยวย้อนกลับมาดูห้องเครื่องก่อน ห้องเครื่อง ห้องเครื่องนะคะ ตัวห้องเครื่องของ Mazda นะคะ ตัวนี้นะคะ เราดูเลย ห้องเครื่องเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ เครื่องเบนซิน 2.0 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเครื่อง 2.0 Skyactiv แล้วนะคะ ตัวรถนะคะ ห้องเครื่องเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยฝาโปรงยังไม่มีไขยังไม่มีแกะเลยนะคะ รถสวยอีกคันหนึ่งนะคะ กันความร้อนเดิมก็ยังอยู่นะ ตัวนี้ รู้ได้เลยน็อตไม่มีขยับเลยคันนี้ รถสวยมอกนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลในการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดกันก่อน ตอนนี้นะคะตัว Mazda CX3 CX5 นะคะ ต้องบอกว่า CX5 ตอนนี้นะคะ ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 428,000 เท่านั้นเองนะคะ ราคาถูกสุดๆเลยตอนนี้นะคะ รายละเอียดท่านใดที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ตัวนี้จัดได้เยอะเลยจัดได้เต็มด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงดินิดแปะเบอร์ไว้ข้างล่างนะคะ 0880164554 ซื้อเงินสดก็ได้นะคะ ไม่มีแวต 7%นะคะ ยังไงทักมานะคะ